นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายพุทโธ นามพุทโธ นิมิตพุทโธ สุญญพุทโธ อรหังพุทโธ ภควาติ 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 ข้าพเจ้า ชื่อ ขอสักการะบูชาพี่จุก ขอให้พี่จุกโปรดนำโชคนำลาภ แก้วแหวนเงินทองมาสู่ข้าพเจ้า มาช่วยเสริมทรัพย์ เสริมบารมี ดูแลปกปักรักษาป้องกันภัย เสริมการค้าการขาย ธุรกิจการงานต่างๆ ให้ข้าพเจ้าร่ำรวย มีเงินมีทอง เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีแต่ความสุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สมหวังทุกประการด้วยเทอญ